ดูสวนหลวงตาต่อ
นี่มันร่วงแล้วอันนี้ก็ไม่ได้รดน้ำนะเอาไว้ให้มันร่วงก่อน
อันนี้หลวงตาปล่อยร่วงเลย
ไม่ต้องนะ
อืม อันนี้ไม่ใช่มันตายนะปล่อยปล่อยให้มันร่วง
เออนี่นี่เริ่มแล้วเนี่ย ทางนู้นหมดแล้วนู่นืทางนู้นก็ออกแล้ว
อ ม
ออกยอดใหม่น่ะทางนู้นออกแล้ว
พอพอสักพักมันก็จะออกยอด
เออเดี๋ยวก็ออกแล้วเนี่ย
นี่ ไม่ตายนะนี่
เออนี่โป่งมาแล้วไหนโยม
นี่
นี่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 
อ๋อมันเริ่มขึ้น
นี่ อ่านี่นี่
อันนี้หลวงตารดน้ำยังไง
นี่ไม่ต้องรดหรอก
อ๋อมันออกเองมัน
อดเอง
อ๋อ
เอาไว้ให้มันออกไอ้ใบมันร่วง
อ
กว่านี้หน่อยื
มมีแต่ใบใหญ่ๆงั้นเนี่ย
แล้วก็เร่งปุ๋ยเร่งน้ำแต่นี่มันเริ่มแล้วเนี่ยมันโป่งมาแล้วเนี่ย
เออ อืม มันเริ่มจะออกมีมดแดงก็มาแล้วนี่
นี่ เออ
มีมดแดง
ถ้ามีมดแดงอย่างนี้มันไม่กล้าหรอกที่เสื้อไม่กล้าหรอก
ถ้ามี ต้องเลี้ยงมดแดงด้วย
เออ
มันจะได้ไม่เออมันจะได้ไม่กัด
ต้องเลี้ยง อันนี้ไม่มีนะ
กัดผีเสื้อนะครับเป็นนอนไม่ได้
ไม่ต้องกังวลหรอกเพราะมดแดงให้มันเรื่อยๆ
นี่ครับเดี๋ยวมาดู อันนี้อะไรเนี่ยปุ๋ยหมักเหรอหลวงตา
คือมาของตา
โอ้ทำงี้ใส่อะไรไปบ้างหลวงตานี่
อืมได้ใส่อะไรหรอก
ขี้ควาย
ใช้แค่ขี้ควายแล้วก็
โอ้แล้วก็หมักทิ้งไว้งี้เลย
มักอย่างนี้แหละถ้าน้ำตอนนั้นหน้าฝนน้ำท่วมก็ให้มันริมอยู่งี้แหละ
อืม อ๋อปล่อยเลยแล้วข้างล่างมันมีพื้นเหรอหลวงตา
พอเรา พื้นนี่นี่เขานี่นี่มีน้ำหมักนี่เขาเอาน้ำนี่
โอ้ น้ำจุลินทรีย์
เออนี่น้ำนี่แหละนี่เขาเปิดตอนนั้น
โอ้ อันนี้ก็เปิดใส่ใส่ใส่ถังไว้เป็นเป็นเอาไว้ฉีดพ่นได้อีก
เออเออ อืม
อืมนี่ครับ
รถรถต้นนั้นน่ะ
ลดต้นมันอีกโอ้ได้สองอย่างเลย
ต้นต้น ได้สองอย่าง
นี่ทำนี้อันนี้ก๊อกน้ำจุลินทรีย์จากตรงนี้
เอา เอาตอนที่
นี่ครับ
นั้นโยมมาจากไหน
อื
ถามโอ
ม้
โยมก็ว่าผมทำผิดแล้วหลวงตา ไม่ได้เอาน้ำปล่อยน้ำทิ้งโอ้
เออ โอ
ไอ้น้ำมันสุดยอดของปุ๋ยแหละ
้ ปุ๋ยเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดสุดยอด
เออ ก็เลยโยมโยมคนนั้นวู้ถ่ายงานผมจะไป
อืมนี่ครับ
ทำแบบหลวงตาแหละ
โอ้ผมก็จะลองทำดูเหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้
เราก็ได้ทั้งน้ำทั้งอะไร
เอาขี้ควายมาใส่เนี่ย ข้างล่างมันชื้นนะเนี่ย
ชื้น
โอ้หลวงตารดน้ำไหม
ไม่ต้องหรอก
โอ้ปล่อยธรรมชาตินี่ครับมันชื้นอยู่
ต้อง
สุดยอดนี่ได้อีกไอเดียหนึ่งละ
ปุ๋ยปุ๋ยนี้ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้
นี่ครับ อืม
นี่ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้
ไม่ตาย
นั่น
อืมไม่เค็ม นี่ครับสไว้ใส่ผักที่เราปลูกนะผักสาบ
นี่หลวงตาใส่พริกใส่อะไรนี่
นี่หลวงตาปลูกทุกอย่างพริกเพิกมีหมด โอ้ ยอด
อันนี้มันกังวลหรอกมันไม่กล้าถึงแม้ว่า
อันนี้มันไม่ใช่
ใครใส่ก็มันก็ไม่รอดเดี๋ยวมันข้าวเอาไปกิน
อืม
เดี๋ยวมันข้าวนี่นี่มันออกแล้วโยม นี่
โอ้นั่นไงมดแดงนี่ไง
เดี๋ยวต้น
โอ้นี่
เออเริ่มออกแล้วเนี่ยเออโป่งแล้ว
โอ้นี่ นี่มันออกยอด
เออนี่เริ่มแล้วนี่
นี่เริ่มออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เริ่ม แล้วนี่นี่มันมี
มาแล้ว
ดอกแล้วนี่
นี่ครับอันนี้ไม่ใช่มันตายนะมันเริ่มออก
มีผลแล้ว ลูกมัน
ออกมาปั๊บมันจะมีลูกเลยนะ
นี่นี่มันก็ออกไปเรื่อยๆนี่แหละ
นี่นานเห็นไหมมีจริงด้วยนี่
นี่
โอ้มันออกมาแค่นี้ได้ลูกเลย
เออได้ลูกเลย
นี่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  นี่ไม่ได้กิ่งยาวเลยนะ
นี่
นี่ เป็นลูกแล้ว
อันนี้มันร่วงอันนี้มันออกก็ออกเยอะแล้วนะนี่
อ๋อใส่ว่าให้มันตายก่อน ไม่ให้ให้มัน
เนี่ยมันก็ออกเรื่อยๆไปเลย
อดน้ำ พอมันออกยอดมาก็คือติดลูก
นี่ดูสิ ดูสิลูกมัน
นี่นี่
อันนี้มันไม่กล้าแหน่ วางไข่หรอก
อืม
มันเพราะว่า โน้มดูสิไอ้มดแดงมันเลื่อยไปเรื่อยมาเรื่อยไปเรื่อยมา
โอ้ มดแดงมันขึ้นไปยอด
เออมันชอบมันชอบ
สงสัยมันจะกินในไข่ตัวนั้นแน่เลย
แต่มัน คล้ายๆต้นยอดมันมันมีน้ำหวานน่ะ
อ๋อมันขึ้นไปกินน้ำหวาน
ไม่รู้แหละ
ทีนี้ไอ้ผีเสื้อมันก็กลัว
เออกลัว
มันกล้ามาไข่
กลัว
เพราะมันเป็นมดแดงอะ
เออถ้ามีมดแดงอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเรา
เออ โอ้นี่ไงหลวงตาเนี่ยออกเต็มเลยนี่
เต็มแล้ว
นี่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 
เริ่มแล้ว
นี่ดอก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 ออกดอกนี่ครับ
เออเริ่มแล้วเออ โน่นทางโน้นทางโน้นก็มีเยอะแล้วเนี่ย
เออ อันนี้คือออกมาประมาณสามคืบอย่างนั้น
นี่มีเยอะ อืม
ยอดนี่เลยหมดทั้งหมดเลย
มันก็ไปเรื่อยๆแหละ
ทั้งหมดเลย
ไปจนมันยาวจนมันหมดกำลังมันก็หยุด
นี่ครับ เต็มเลยนะนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่เยอะนะ
แต่มันก็ได้โหตั้งนาน
กี่เดือนแล้วหลวงตานี่ปล่อยโนดน้ำนี่
อันนี้หลวงตาเร่งน้ำ ได้ นานแล้วได้
อ๋อ
มันถึงไม่ถึงเดือนหรอกครึ่งเดือนเลยสองสามครั้งแล้ว
พอปล่อยปล่อยมันอดเสร็จแล้วก็เราก็มาเอาน้ำใส่
เออดูที่มันจะออกถ้ามันเริ่มออกเราก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ย
นี่ถังน้ำหลวงตานะสองสามถัง หลวงตาเจาะบาดาลกี่บ่อนี่ บ่อเดียวบ่
สองบ่อ
สองบ่อโอ้นี่บ่อหนึ่ง
ไอ้นู่นบ่อหนึ่ง
ตรงนี้บ่อหนึ่งหลวงตาเจาะสองบ่อ
นี่มันออกได้เริ่มได้ไงดูสิ นี่มันโป่งมาแล้ว
อืม ถ้ามันออกก็คือสักคืบหนึ่งก็ได้ในลูกเลยนี่
อืมบางทีก็ไม่ถึงออกมาก็เป็นลูกเลย
ถือถือ โอ้เป็นลูกเลยก็มี
ก็มี
เออเนี่ยโหสุดยอดสุดยอดนี่คือการเทคนิคอีกอย่างนึงนะ
ก็มี
ปล่อยให้มันอดน้ำแล้วเวลา เราให้น้ำมันก็จะออกยอดมา
นี่เริ่มออกเยอะแล้วนะโยม
นะครับนี่ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเป็นลูกให้เราเลย
เนี่ยดูสิ อ้วนอ้วนอวบอวบ
อืมนี่เต็มเลยตามข้อกำลังออก
เนาะ ตามข้อนี่
อืม
นี่
อ๋อมันเริ่มแล้วนี่อีกหน่อยนึงก็เขียวอือหมดแล้วนี่
นี่ เริ่มแล้ว เออไอ้นั้นมันออกเป็นผลหมดแล้วนู่น
อืม ถ้าออกมาขนาดนี้ก็คือลูกเลยครับนี่เป็นลูกเลยนี่
นู่น เออเออ
นี่
ทางนี้แหละ
สุดยอดสุดยอดนี่
ถ้ามีที่นะมันมันก็พอปลูก
อื
ที่มันว่าง
ม
เพราะว่าไอ้
การดูแล
ไอ้ ผักผักนี้เราขายไม่ได้เพราะมันหายากแล้ว
อืมโอ้เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
ดูสิ เออ
นี่ครับอืมมาดูผักหลวงพ่อผักผักสาบนะครับนี่ผักสาบ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
โลเป็นร้อยนะเพื่อนนะโลนึงไม่ใช่ถูกนะแล้วก็ เราไม่ต้องดูแลมากปลูกครั้งเดียวกินยันลูกยันหลานนะครับ
อืม เออมันไม่ต้อง
<laughs> นี่ครับ นี่ใส่สปริงเกอร์
ปีหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งปีหนึ่งอันนี้เป็นครั้งหนึ่งก็ได้เป็นสิบปีขึ้น้
โอ กี่ปีหลวงตามันไม่ตายนะถ้าเราไม่ตัดมันออกกันเนาะ
เออนี่นี่นี่ที่หลวงตาตัดนู่นเอาไปนู่นตอนนี้มันออกแล้วนี่
นี่ครับ อืม อืม
นี่เริ่มอันนี้จะเริ่มออกลูกมา
โอ้มันเริ่มออกมาเต็มเลยหลวงตา ค้างหลวงตาตรงนี้มันห้อยลงแล้วนี่ หลวงตาเอาฟางคุมอย่างหนาเลย
คลุมนี่เลยดีอาทิตย์หนึ่งรดน้ำก็ได้
มีโคนมันนะ อืม อืมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะ
ไม่ต้อง อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ครับ นี่นะลูกมันจะเป็นแบบนี้
เออนั่นละแก
อืมลูกแก่มัน
สุกแกแค่นี้แหละของตา
อืม
นี่นกบะหมด
นี่ ไม่มีเม็ดนะ
ไม่มีแล้วของตา
เป็นโครงเปล่าๆ
ไม่ไม่มี
เดี๋ยวมาชมสวนหลวงตาก่อน
นี่ทำไมตัดอันนี้เลยตัดเอาออกหมด ก็เลยมันมีแต่ที่เอาไปเพาะมันมันมีแต่ต้นใหญ่
โอ้นี่ หลวงตายกสูงขึ้นไหมยกเองยกสูงขึ้นอีกได้เนาะ
อวบ เออก็ยกทำไม
อืมทำใหม่นะครับค้างหลวงตา เอาเสาไม้เอามาต่อต่อขึ้นแล้วก็
แต่ที่หลวงตาซื้อซื้อเป็น
ไม้แล้วก็ตอกตอกไป ครับ
ปักหลักเป็นรั้วนะก็เลยเอามาต่อ
อืม อืม นี่ ภูก็มี <laughs> ภูก็งาม
มาแล้ว
นี่กำลังมาอีก อีกพุ่มไม้หนึ่ง
มาแล้ว เดี๋ยวก็ออกดอกแบบ โยนมา
เลี้ยงมดแดง
ไม่ต้องกังวลนะถ้ามีไอ้ไอ้มดแดงนี่แหละ
นี่ครับ ต้องเลี้ยงมดแดงเลยนะครับ
เออต้องเลี้ยงมดแดง
อืม มันถึงจะ หนอนไม่กล้ามากิน
นี่เอาอะสามต้น
นี่ปลูกเอง
โอ้ถ้าไม่โยมเอาไปหมดแล้วถ้า
ครับ หลวงตาเลือกให้ผมก่อนสี่ต้น
ก็ เห็น
อันนี้ผม
มันสวยๆอย่างนี้เขาก็เอาเลย
นี่
อันนี้เอาปลูกเองก็ส่งไม่ได้
นี่ครับอันนี้ส่งไม่ได้มันยาวนะ
เนาะ มันยาว
เออ
นี่ไม่รู้จะอะไรทำหัก
มันจะหักไหมหลวงตาผมเอามอไซค์มานี่
นี่บะไปไหม
โอ้ใบยาวๆงั้นเลย
สงสัยว่า อยากเอวิกชม
นี่นะตาเนี่ย
ไม่รู้เป็นไรมันจิก
ไอตัวที่ตรงนั้นอ่ะใบมันเขียวๆเข้มๆมันไม่ไม่ดีไม่ทนกว่าหลวงตา
เอ อันนั้นก็ทนแต่อันนี้อยากให้ ต้องเอาตรงนู้นเลย
อืม
แต่อันนี้อยากให้ไอ้ต้นใหญ่
อืมนะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
มีแต่ แน่นๆเลย
รากมันออกก่อน
นี่ครับ
ถ้ารากไม่ออกจะเอาไป
อันนี้ ไหนหลวงตาดูไหน
รากมัน ถ้าไม่มีรากจะเอาไป
ต้องเห็นรากก่อนนะถึงจะมันถึงจะเกิดดี
นี่ นี่นี่นี่ดูสิ
อ๋อนั่นไงรากขาวๆนะครับมีรากที่
เออนี่เอาไปปลูกเองอย่าให้ปลูกเองเพราะต้นมันใหญ่
ครับ เออ นี่ครับของทาไปสี่ต้นนะปลูกเอง เดี๋ยวก็เอาไปส่งให้แฟน
แต่ต้องเอา ไอ้รากราก
เฟซบุ๊ก อีกนะครับสิบต้นนะครับผม นี่ครับโอ้โห <coughs> ที่จริงหลวงตามีเยอะนะ มีเป็นหลายร้อยต้นนะครับใครอยากได้ก็ บอกผมได้เดี๋ยวมาส่งให้นะครับอันนี้ ไปลำพูนนะครับเดี๋ยวจะส่งไปลำพูนนะ นี่เครือมันออกแล้วอันนี้ผมเตรียมหลุมไว้แล้วอันนี้ของผม
วันนั้นไอ้โยม
สี่หลุม ครับ
นี่โยมบ้านตะกุยนะ